PDS International ประเทศไทยจำกัดภูมิใจเสนอ วิธีเก็บรักษาวัสดุอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ วัสดุหรือสิ่งของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับหรือ เรียกว่าอะไรนะเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ นะครับสารเคมี นะ ต่างๆนะครับ จำเป็นที่จะต้องเก็บรักษาเอาไว้นะครับในสถานที่ที่ปลอดภัยและเหมาะสมนะครับกับประเภทของวัสดุเหล่านั้นนะครับอย่างเช่นสารเคมี อะไรพวกนี้นะครับจะไปเก็บ ประเจิดประเจ้อไม่ได้นะต้องเป็นที่เป็นทางแล้วก็ต้องอยู่ในสถานที่ที่ ไม่ให้บุคคลภายนอกสามารถที่จะเข้ามาได้ง่ายนะครับคือเป็นสถานที่ที่กันไว้เฉพาะบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัสดุเหล่านั้นนะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสารเคมีเหล่านั้นนะจึงจะ ปลอดภัยนะครับเพราะว่าบางวัสดุเนี่ยมันมีอันตรายนะครับหรือบางวัสดุมันค่อนข้างติดไฟง่ายนะเพราะนั้นก็ต้องจัดเก็บให้เหมาะสมวันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่ามีวิธีการอย่างไรบ้าง หนึ่งนะ ต้องมีสถานที่เก็บวัสดุนะโดยมีการเก็บดังต่อไปนี้นะครับ 1.1 นะมีการแบ่งแยกประเภทของวัสดุให้เป็นที่เป็นทางให้เป็นหมวดหมู่อย่างเช่นวัสดุประเภทโลหะสแตนเลสต่างๆหรือวัสดุของแข็งนะครับที่มีน้ำหนักก็ต้องมีการจัด ให้เป็นหมวดหมู่ นะ2มีการจัดระเบียบวัสดุให้เรียบร้อยนะต้องไม่มีของที่ระเกะระกะซึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเวลา มีพนักงานนะเข้ามาเพื่อหยิบวัสดุต่างๆออกไปใช้งานเพราะนั้นถ้าเกิดมีวัสดุอะไรที่ระเกะระกะ นะพนักงานคนนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับในระหว่างที่กำลังเคลื่อนย้าย วัสดุ ที่ต้องการ ไปใช้นะเพราะนั้นต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะไม่ว่าจะเป็นพวกตะปู เศษโลหะเศษน็อตต่างๆนะต้องจัดให้เป็นที่อย่าให้มัน เกลื่อนกลาดหรือสามารถที่จะ หรือหกเลอะเทอะรอบบริเวณ นะครับในที่จัดเก็บ วัสดุ วางแผนการวางวัสดุนะโดยอาจจะแบ่งเป็นวัสดุที่ใช้งานบ่อยก็ต้องอยู่ในที่ที่หยิบและเข้าไป ยกมาได้ง่ายนะต้องจุดที่สามารถขนย้ายและจัดเก็บได้ง่าย นะนั่นเป็นวัสดุที่ใช้งานบ่อยวัสดุที่ เป็นประเภทของหนักของแข็งก็ต้องอีกที่หนึ่ง นะ 1.4 นะต้องมีช่องทางเดินที่สะดวกนะครับในการเคลื่อนย้ายวัสดุแต่ละชนิด รวมไปถึงทางสัญจรสำหรับพาหนะขนย้ายนะอย่างเช่นทางสัญจรสำหรับ ตัว ตัวเครื่องจักรนะครับหรือยานพาหนะที่เอาไว้ยกพาเลทเอาไว้ยกขนวัสดุไปเสียบยังสถานที่ วางวัสดุเหล่านั้นก็คือต้องมีช่องทางเดินที่สะดวกและช่องทางเดินเหล่านั้นเนี่ยจะต้องไม่มีสิ่งระเกะระกะ นะครับอย่างเช่นพวก วัสดุอื่นๆที่เรามักจะมักง่ายนะ มักง่ายที่จะไม่จัดเก็บในสถานที่ที่ควร นะครับไปวางเอาไว้กะว่าเอ้ยพรุ่งนี้ก็ใช้แล้วนะครับก็เลยวาง ระเกะระกะตามทางเดินแอบแอบซ่อนๆไว้แต่มันก็จะ เลยมาที่ทางเดิน ทำให้มันเป็น สิ่งที่ไม่สมควรนะครับเวลาวัสดุอื่นๆจะเข้ามานะก็ต้องระมัดระวังด้วย 1.5 มีการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงไว้ในประจำจุดนะรวมถึงมี ตัวสปริงเกอร์ด้วยนะครับในจุดต่างๆนะเพื่อเวลามันเกิด อุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับจะได้หยิบ ฉวยอุปกรณ์ดับเพลิงเนี้ยนะครับมาทำการดับไฟ ได้ทันท่วงที นะ 1.6 มีการซ้อนวัสดุประเภทเดียวกันนะไม่ควรซ้อนวัสดุจนสูงเกินที่กำหนดเอาไว้เพื่อไม่ให้พื้นที่ รับน้ำหนักมากเกินนะหรือเวลาขนย้ายวัสดุจะได้ไม่เกิดอันตรายอย่างเช่นวัสดุหก หล่นลงมาอย่างเช่นประเภท วัสดุประเภท โลหะประเภทเหล็กที่มีความ หนักนะครับมีความหนักในตัวเพราะนั้นไม่ควรที่จะซ้อนกันเยอะ มากเกินนะเพราะนั้นเวลามันหล่นลงมาเนี่ยทับคนเนี่ยเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยเพราะนั้นต้องระวังด้วย2นะพาหนะสำหรับเก็บวัสดุ เราไปดูกัน 2.1 นะ จัดสรรพื้นที่ในการจัดเก็บวัสดุโดยอย่าให้รับน้ำหนักจนเกินพิกัดนะครับต้องมีแบ่ง พาเลท ไป 2.2 หากวัสดุเก็บไว้ในถุงหรือกระสอบต้องมัดปากถุงให้แน่นและไม่ซ้อนจนเกินไปไม่ซ้อนถุงนะครับไม่วางทับถมกัน จนเกิดเป็นอันตรายได้เวลา คนที่จะมา หรือจะนำวัสดุไปใช้นะ โอเค นะครับ นี่คือวิธีการจัดเก็บรักษาวัสดุนะครับให้ ปลอดภัย นะซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีการด้านความปลอดภัยอย่าง นะครับนอกจากที่เราจะดูแลด้านความปลอดภัยในการทำงานนะครับแก่พนักงานแล้ว ในห้อง ที่จัดเก็บหรือสโตร์ที่สำหรับจัดเก็บวัสดุต่างๆนะรวมถึงวัสดุทั้งผลิตภัณฑ์วัสดุทั้งด้าน เคมีภัณฑ์นะหรือวัสดุประเภทอุปกรณ์ safety อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยส่วนบุคคล นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ต้อง เก็บให้เหมาะสมนะครับกับประเภทวัสดุเหล่านั้นเพื่อจะได้ ไม่เกิดอันตรายหรือ ถูกนำไปใช้ผิดประเภทอย่างวัสดุเคมีภัณฑ์เนี่ย ถือว่าเป็น วัสดุที่มีอันตรายนะครับแล้วก็เป็นวัสดุเฉพาะ ซึ่งคนที่จะนำไปใช้เนี่ยมันต้องเป็นพนักงานที่ถูกฝึกอบรมนะครับหรือเรียนรู้มาเพราะนั้นวัสดุพวกประเภทนี้นะต้องอยู่ในโซนที่มีการจัดเก็บมีการล็อกกรอย่างแน่นหนาไม่สามารถที่จะไม่ให้บุคคลภายนอกสามารถที่จะเข้าไปได้ นะครับต้องให้เฉพาะคนที่ มี ส่วนใน การทำงานเหล่านั้นถึงจะสามารถที่เข้าไปได้แล้วก็ ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยต้องเคร่งครัดในเรื่องกฎระเบียบความปลอดภัยนะไม่ใช่ว่าไปสูบบุหรี่ในสถานที่เหล่านั้นนะจนทำให้อาจจะเกิดเพลิงไหม้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะนั้นมันต้องรักษาระเบียบอย่างเคร่งครัดด้วยในแต่ละสถานที่จัดเก็บรักษาวัสดุ นะครับ ชั้นวางของก็เหมือนกันนะต้องมีการ ตรวจสอบดูนะครับว่าชั้นวางของเนี่ยรับน้ำหนักวัสดุเหล่านั้นเนี่ยเกินพิกัดหรือเปล่า รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ได้ตรงสเปคไหมไม่ใช่ว่าจะไปวางวัสดุเหล่านั้นบนชั้นวาง ของนะครับ ซะหมดเลยนะไปวางโดยที่ไม่คำนึงเลยว่าไอ้วัสดุที่เราวางเนี่ยมันหนักมาก มันอาจจะทำให้ ชั้นวาง หัก แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็ตรวจเช็คด้วยว่า เอ้ยตอนนี้มีอะไรที่ชำรุดหรือเปล่านะแล้วก็ อีกอย่างสำคัญคือป้ายสำหรับ ติดเพื่อบอกว่าแต่ละชั้นมีวัสดุอะไรบ้างก็ต้องทำป้ายชัดเจน นะครับแล้วก็ติดไว้ ในวัสดุเหล่านั้นนะจะได้ไม่ต้องไปขน จะได้ไม่ต้องไปหา นะครับคือดูจากป้ายเลยว่าอ๋อเราจะมาเอาวัสดุประเภทนี้รหัสนี้นะเราก็เข้ามาดูป้ายโอเคอยู่ชั้นนี้นะอยู่ล็อกที่เท่าไหร่แล้วเราก็เข้าไปดูที่ล็อกนะไม่ต้องจะได้ไม่ต้องมานั่งรื้อทีละอันทีละอันมันทำให้ วุ่นวายนะเป็นการจัดระเบียบไปในตัวด้วยนะครับ โอเค ข้อมูลทั้งหมดนะครับ สนับสนุนโดยบริษัท PDS International ประเทศไทยจำกัดเว็บไซต์ www.pdsthailand.com นะครับ เป็นผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์ safety และอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลทุกประเภทนะครับ สามารถติดต่อสอบถาม ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไปเข้าไปชม Facebook หรือเว็บไซต์ได้นะ ไปชมความรู้ ใน เมนูข่าวสารได้นะครับ จะมีความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับด้านความปลอดภัยนะ เกี่ยวกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่จป.ทุกท่านนะครับ ทั้งมือใหม่และมือเก่าทุกท่าน เป็นสิ่งที่ควรรู้นะ เป็นเรามาแบ่งปันกันฟรีๆนะครับ ยังไง ลองเข้าไปศึกษาไปหาอ่านดูนะครับ ส่วนใครที่สนใจสินค้าก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามกับ เซลล์นะครับ โทรไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ประสานงานนะครับ เพื่อให้เขาได้ให้ข้อมูลที่คุณต้องการก่อนที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ safety เหล่านั้นนะครับ เรียกว่า เรา เป็นบริษัทที่เปิดมานานนะครับ ในการจะจำหน่ายด้านอุปกรณ์ safety จึงมั่นใจในด้านคุณภาพของอุปกรณ์เหล่านั้น นะครับ และก็ขอให้ทุกคน นะครับ รักษาความปลอดภัยนะเป็นอันดับหนึ่งในการทำงาน ทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านใดก็ตาม จงปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ และอย่าประมาท